เคยมีปัญหาปวดที่บริเวณต้นคอตรงนี้ปวดบ่าปวดไหล่ตรงนี้กันบ้างไหมครับมีอาการปวดมากๆเวลาที่ก้มทำงานหรือว่าก้มอยู่ในท่านี้เดิมๆนานๆเนี่ยแล้วมีอาการปวดจี๊ดขึ้นมาเลยบางครั้งปวดร้าวมาที่ขมับบางครั้งปวดลงไปถึงบริเวณหน้าอกหรือในสะบักใครที่มีอาการนี้อยู่เดี๋ยววันนี้ผมมาสอนวิธีการจัดการกับอาการแบบนี้ง่ายๆด้วยตัวเองกันครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมเหมือนเดิมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้เรานะครับแล้วก็กดแชร์นะครับเรียกเพื่อนๆเข้ามาชมคลิปด้วยกันนะครับไลฟ์ครั้งนี้เราจะสอนวิธีการจัดการตัวเองแบบง่ายๆนะครับใครที่มีอาการปวดคอบ่าที่พูดถึงเมื่อกี้คอบ่าไหล่นะครับหรือสะบักด้านหลังเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าอาการเกิดจากอะไรนะกดหนึ่งด้วยนะเล่าให้ฟังหน่อยครับอาการเกิดจากอะไรแล้วก็รักษาแบบไหนเป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆได้มาเรียนรู้ร่วมกันนะครับส่วนใครที่เข้ามาแล้วนะครับมีคำถามอยากจะปรึกษาอยากสงสัยสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเดี๋ยวให้แอดมินดึงคำถามขึ้นมาแล้วตอบท้ายไลฟ์ของเรานะครับแล้วใครที่เข้ามานะครับเรียนรู้ร่วมกันอาการปวดคอบ่าไหล่เดี๋ยวสักวันหนึ่งเราอาจจะได้ปวดนะจริงๆคอบ่าไหล่เนี่ย ปวดบ่อยเหมือนกันนะนอกจากหลังก็คอบ่านี่แหละฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่จะมีอาการปวดนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ กดสองครับแล้วก็ชมจากที่ไหนสัญญาณชัดไหมเราจะเริ่มกันนะครับทีนี้อาการปวดคอบ่าไหล่เนี่ยนะครับที่ผมพูดถึงวันนี้เราจะพูดเฉพาะออฟฟิศซินโดรมออฟฟิศซินโดรมออฟฟิศซินโดรมคืออะไรโรคที่อยู่ในออฟฟิศหรือคนที่ทำงานอยู่ในลักษณะเดิมๆซ้ำๆเช่นนั่งก้มคอเป็นเวลานานครับตัวหมอนรองกระดูกต้นคอก็อาจจะโดนกดทับตัวที่มันมีปัญหาของออฟฟิศในช่วงแรกมันก็คือตัวกล้ามเนื้อครับกล้ามเนื้อที่อยู่ที่บ่านี่แหละนะฮะมันจะดึงศีรษะเพราะว่าถ้าศีรษะก้มลงไปเยอะๆนะลองนึกภาพตัวนี้นะสมมุติว่าตัวศีรษะก้มลงไปเยอะๆนะครับตัวที่ทำงานหนักก็คืออะไรครับตัวกล้ามเนื้อที่ดึงศีรษะอยู่หรือดึงคออยู่นะอย่างเช่นคอก้มปุ๊บตรงนี้ก็จะตึงขึ้นมานะเป็นลำเลยฮะเกร็ง ถ้ามันทำแค่วันเดียวมันคงไม่เท่าไหร่เนาะแต่ถ้าเผื่อมันทำเป็นเดือนเป็นปีเป็นหลายๆปีเนี่ยเกร็งเป็นลำเลยแล้วพอมันเป็นลำพวกนี้นะครับมันจะเกิดการขมวดเป็นปมเป็นก้อนแล้วก้อนพวกนี้แหละเลือดจะเข้าไปเลี้ยงไม่ได้ถ้ามันหนาตัวเป็นผังผืดมันเข้าไปเลี้ยงไม่ได้พอเข้าไปเลี้ยงไม่ได้ปวดขึ้นมาเลยไอ้ก้อนพวกนี้ถ้าเลือดยังเลี้ยงได้นะแต่ถ้าเราไปกดคึงนั้นจะมีอาการปวดร้าวได้เลยเช่นเดียวกันดังนั้นใครที่มีอาการนี้อยู่เดี๋ยวมาจัดการกับอาการนี้แบบง่ายๆด้วยตัวเองครับ มาดูทีนี้ วิธีที่เราจะดูว่าเราเป็นแค่กล้ามเนื้อหรือเป็นหมอนรองกระดูกเพราะว่าหลายๆคนสงสัยว่าเฮ้ยถ้าเผื่อเราเป็นมากกว่าตัวกล้ามเนื้อล่ะจริงๆเป็นได้มากกว่ากล้ามเนื้อด้วยนะเพราะว่าถ้าเผื่อตัวกล้ามเนื้อถูกยืดมากๆนะสิ่งที่ตามมาคือตัวหมอนรองกระดูกที่อยู่ทางด้านหลังมันจะแตกแล้วกดทับเส้นประสาทอย่างแรกก็คืออาการปวดร้าวที่จะเกิดขึ้นครับอาการปวดร้าวมันจะปวดลงมาถึงแขนถึงปลายมือเลยแล้วบางครั้งก็จะมีอาการชาแล้วก็มีอาการอ่อนแรงดังนั้นถ้าใครที่มีอาการพวกนี้อยู่เราจะไม่ทำตามที่ผมสอนนะแต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีอาการพวกนี้ให้มาเช็คตามนี้นะครับวิธีการเช็คนะง่ายๆเลยดูที่คอผมก่อนนะผมหันทางด้านข้างให้ดูหันนี้ ปุ๊บอย่างนี้มีอาการไหมถ้าแค่รู้สึกตึงๆไม่มีปวดร้าวใช้ได้นะแล้วก็หันอีกข้างหนึ่งทางซ้าย ถ้าไม่มีอาการก็ใช้ได้ต่อมาครับเงยคอขึ้น แบบนี้ ก้มคอลงอย่างนี้แค่ตึงๆเราทำได้แต่ถ้าใครที่ทำแล้วมีอาการปวดร้าวเงยคอหมุนคอมีอาการปวดร้าวหรือท่านี้เลยหันคอมาประมาณสักสามสิบองศา หันหน้าประมาณสามสิบองศาเสร็จแล้วเงยคอขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ทำทั้งสองข้าง แล้วมีปวดร้าวลงไปนะครับแต่ถ้าใครปวดแค่ตรงนี้ทำได้แต่ถ้าใครปวดร้าวไม่ทำโอเคไหมมาทีนี้เราจะมาบริหารกันแบบง่ายๆนั่งครับ แนะนำให้เริ่มจากท่านั่งวิธีการบริหารเนาะต้นคอนะครับเริ่มจากท่าง่ายๆคือท่าเก็บคางก่อนดูนะให้ให้หันด้านข้างดีไหม หันด้านข้างประมาณนี้อยากให้เริ่มจากเก็บคางก่อนเก็บคางทำง่ายเราจะเริ่มหลังหลังตรงก่อนนะครับนั่งหลังตรง มือปล่อยจริงๆเรานั่งทำที่โต๊ะหรือว่าเก้าอี้ที่บ้านก็ได้ถ้าใครเป็นแม่บ้านทำที่บ้านถ้าใครที่อยู่ที่ทำงานเราทำที่ทำงานได้เลยแล้วทำบ่อยๆนะครับ วิธีการนะครับนั่งหลังตรงเก็บคางเข้าแบบนี้ คนไข้มาหาผมที่คลินิกแล้วก็ ทำท่านี้ให้ดูนะหลายๆคนก็ทำถูกนะครับแสดงว่าตั้งใจดูดีมากเลยดังนั้นถ้าใครเจอกันแล้วก็อยากจะปรึกษานะถ้าดูเราจริงๆน่าจะต้องเข้าใจเทคนิคและวิธีการเนาะเพราะว่าอะไรเพราะการเก็บคางนะครับถ้าทำผิดมันจะเป็นอย่างนี้ครับ สังเกตอะไรไหมต่างกันไหมต่างกันไหม เขาจะก้มคอเนาะแต่การเก็บคางจริงๆมันไม่ได้ก้มนะครับมันอยู่อย่างนี้แล้วก็เก็บเข้าไปตรงๆแบบนี้เราจะทำสิบครั้งเป็นหนึ่งเซต ได้ไหมโอเคนะอันนี้ท่าที่หนึ่งท่าที่สองครับแบบง่ายๆเลยคือเงยคอครับ ค้างไว้นับหนึ่งถึงห้าแล้วกลับมาช้าๆทำสามถึงห้ารอบนะครับมันจะรู้สึกปวดมากดังนั้นเวลาเงยเราไม่ต้องเงยสุดนะเราแค่ เงยคอค้างหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันยังไปได้ต่อเราก็เงยค้างได้นะฮะเราทำแค่ห้าวินาทีนะ ทำสามถึงห้ารอบแล้วก็ทำประมาณสักชั่วโมงละรอบหรืออาจจะสองชั่วโมงรอบนะประมาณนั้นเลยมันจะทำให้อาการตึงที่คอมันดีขึ้นทำไมผมต้องสอนท่าบริหารพวกนี้ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำไมต้องทำเนาะเพราะว่าหนึ่งครับเวลาที่เราเก็บคางเนี่ยนะอ่ะโดยปกติแล้วเวลาที่เรานั่งทำงานคอเราจะก้มอย่างนี้เลยยังกับกุ้งอย่างเงี้ยเลยนะแต่เวลาที่เราเก็บคางครับคอเราจะแอนขึ้นมาในลักษณะนี้ เพราะว่าปัญหาคือมุมในการแอนเนี่ยมันหายไปเลยเพราะเรานั่งก้มอย่างเงี้ยมาตลอดทั้งวันนอกจากทั้งวันบางคนเนี่ยแทบจะไม่ได้มาเงยแบบนี้เลยดังนั้นการบริหารท่านี้สำคัญมากอันที่สองครับถ้าเงยเนาะเงยก็จะทำให้ตัวกระดูกสันหลังส่วนบนเนี่ย มันดันมากขึ้นมันจะคล้ายๆกับท่านี้ถ้าเก็บคางเนี่ยจะแค่ตรงๆแค่นี้นะตัว upper ตัวคอส่วนบนเนี่ยมันจะ ตรงขึ้นแต่ว่าถ้าเงยเนี่ยมันจะไปทั้งหมดเลย ดังนั้นเวลาเงยเราจะเงยอยู่ประมาณสักห้าวิแล้วก็ผ่อนแต่เราไม่ได้ทำตลอดเวลาเห็นไหม ดูนะครับเก็บคาง ขอโทษนะไม่เก็บคางนะท่าที่สองเนาะท่าที่สองคือเงยคอ ทีนี้หลายคนบอกว่ารู้สึกเจ็บมันมีวิธีการมีเทคนิคนะถ้าใครที่รู้สึกว่ามันเจ็บเนี่ยเบื้องต้นเราใช้พวกผ้าพวกนี้ขอบผ้าแบบนี้ครับ มารองที่บริเวณฐานต้นคอแบบนี้แล้วก็กดผ้าลงแค่นี้นะ มันจะรู้สึกเบาสบายขึ้นเหมือนมีคนกดที่หลังให้ เหมือนเป็นการจัดกระดูกไปในตัวเลยนะครับท่านี้ใช้ได้ดีแล้วก็คนที่มีอาการปวดคอล้าวลงแขนแล้วนะตัวที่มันล้าวลงแขนสามารถทำท่านี้ได้ด้วยนะแต่ คนที่จะฝึกท่านั้นแนะนำว่าต้องไปดูคลิปวิธีการออกกำลังกายของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทก่อนนะเพราะมันจะทำให้ บริหารได้อย่างถูกต้องแต่อันนี้ผมแนะนำคือออฟฟิศซินโดรมกันออฟฟิศก็ต้องทำท่านี้นะจริงๆแล้ว นะครับเพราะว่าหลายๆคนมาถึงปุ๊บก็ออฟฟิศเหรอ ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเราก้มอย่างเงี้ยอยู่ทุกวันอยู่แล้วไงเราจะจะมาก้มอีกทำไมเพราะว่าเราก้มทำงานก็ก้มอยู่อย่างเงี้ยดังนั้นท่าที่คุณต้องบริหารคือท่านี้ครับ โอเคไหมอ่าต่อครับยังไม่จบ แต่ถามว่าก้มทำไหมก็ทำนะแต่ไม่ได้ทำเยอะโอเคต่อมามันจะมีกล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณต้นคอตรงนี้ แล้วก็ทางด้านคอด้านข้างแล้วก็ทางด้านหลังนะมันจะมีกล้ามเนื้ออยู่สามกลุ่มดังนั้นเราจะยืดกล้ามเนื้อสามกลุ่มเลยนะผมจะทำให้ดูแค่ข้างขวานะข้างซ้ายก็ไปหันเอาเองโอเคเนาะดูนะครับวิธีการนะให้เราเอาสมมุติเราจะยืดข้างขวาเราเอามือไขว้หลัง นะแล้วก็ใช้ตัวตรงๆนั่งตัวตรงนะครับเอียงคอไปด้านตรงข้ามถ้าอยากให้ตึงมากขึ้นเราเอามือแตะที่บริเวณศีรษะแล้วดึงเบาๆแค่นี้เองไม่ต้องทำแรง นะฮะไม่ต้องกระชากไม่ต้องดึงแรงแค่นั้นมันจะรู้สึกตึงล้าวมากปวดร้าวมากนะครับถ้าใครทำแล้วรู้สึกเจ็บไม่ต้องดึงแรงเอาแค่เท่าเรารู้สึกตึงๆแต่ถ้าใครทำแล้วรู้สึกว่ามันไม่ถึงอาจจะดึงแรงมากขึ้น เนาะก่อนทำหลังทำอาการต้องดีขึ้นถ้าใครทำแล้วหลังทำรู้สึกมีการปวดร้าวมีอาการเจ็บมากขึ้นให้หยุดทำโอเคนะอันนี้ท่าที่หนึ่งนะครับท่าที่สองเหมือนเดิมเลยเอามือไขว้หลังเหมือนเดิมนะทีนี้หันหน้าไปหาเขาเลยข้างที่มีอาการปวดแล้วหันออกข้างก็จะตึงไปอีกมัดหนึ่งเห็นไหมฮะ ตึงไปอีกมัดหนึ่งแล้วนะฮะมันจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่มักจะเกร็งเพราะว่าโดนคอเรา ก้มแล้วกดทับอยู่ตลอดเวลา โอเคไหมครับอ่าเราก็ค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบทำสามถึงห้ารอบแค่นั้นคนที่มีอาการปวดเยอะๆเราจะทำบ่อยนะครับแต่ว่าคนที่มีอาการปวดไม่เยอะเราอาจจะเช้าเที่ยงเย็นก็ได้อย่างนี้หรือเช้ากับเย็นก็ยังดีโอเคไหม แต่ถ้าใครเป็นออฟฟิศซินโดรมแล้วปวดไปหาหมอไปหานักกายภาพบ่อย แนะนำให้ทำบ่อยๆเลยโอเคเนาะ ต่อไปท่าที่สามยืดกล้ามเนื้อเหมือนเดิมหน้าอยู่ตรงๆหันออกไปทางด้านข้างหันหนีนะหันหนีข้างนี้มีอาการปวดแล้วก้มคอลง ดึง ก็จะตึงมากครับ เท่านี้ครับโอเคไหม ค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบ แล้วก็ผ่อน สามถึงห้ารอบจบแล้วเท่านี้เองที่เหลือสุดท้ายผมแนะนำให้บริหารที่บริเวณสะบักทางด้านหลังเพราะว่าสะบักอะครับมันจะสัมพันธ์กับต้นคอเพราะกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะสัมพันธ์มาถึงคอคอกับสะบักแยกกันไม่ได้เลยดังนั้นเวลาที่บริหารต้นคอต้องบริหารสะบักด้วยโอเควิธีการผมสอนท่าง่ายๆให้หมุนไหล่เหมือนเราแบบ ยกแขนขึ้นแล้วเกร็งสะบักไปข้างด้านหลังแล้วบีบสะบักลงแค่นี้เอง ยกขึ้นฟึบดึงสะบักลงหมุนเป็นวงกลมดึงสะบักลงแค่นี้ สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตครับแล้วก็ทำเช้าเที่ยงเย็นไปด้วยพวกนี้ก็จะช่วยบรรเทาอาการตึงปวดเมื่อยที่บริเวณสะบัก คอบ่าไหล่ ได้ดีมากแหละแค่นี้ที่เหลือก็ทำบ่อยๆเท่านั้นเองถ้าไม่ต้องเยอะแต่เน้นทำบ่อยๆจะดีมากโอเคไหมครับมีคำถามไหมครับ
อ่าได้ลองทำท่าเงยคอแล้วมีเสียงดังก๊อบแก๊บ
อืม
เป็นอันตรายไหมคะยังสามารถที่จะทำต่อได้ไหม
โอเคเสียงดังก๊อบแก๊บเนี่ยจริงๆมันเกิดได้หลายสาเหตุเนาะมันต้องมาดูว่าปัญหาที่มันเสียงมันเกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรมันอาจจะเกิดจากข้อต่อคอเนี่ยมันเกิดการเปิดปิดก็ได้หรือกล้ามเนื้อมันเกิดการเสียดสีกันหรือกล้ามเนื้อมันเสียดสีกับตัวกระดูกก็ได้นะครับเกิดได้หลายอย่างเลยแต่ส่วนใหญ่แล้วเสียงที่เกิดขึ้นจากที่เขารีวิวมาไม่ต้องไปแก้ไขอะไรมัน ที่เราต้องแก้ไขก็คือหลังจากที่เราออกกำลังกายแบบยืดเหยียดไปแล้วนะเราจะต้องเพิ่มความแข็งแรงต้นคอเนาะก็จะเป็นเกร็งต้นคอแล้วก็เอามือดัน ดันนะครับดันในที่นี้ไม่ใช่กดลงไปลึกนะแค่วางแขนมือนะวางเฉยๆแต่เอาหัวนะกดเข้าไปเกร็งแค่นี้หัวเนี่ยออกแรงอย่างเงี้ยครับ อย่างนี้ทุกทิศทางสี่ทิศทางนะ จริงๆสมัยใหม่เขาไม่ทำสี่ทิศทางแบบนี้แล้วนะไม่ใช่หน้าหลัง ซ้ายขวาเขาจะทำเป็นทะแยง ทะแยงเป็นตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันออกเฉียงใต้อย่างเงี้ยครับแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็คอแบบนี้ แบบนี้อ่าแล้วก็ไล่ไปในคนที่มีปัญหาเรื่องของเสียงก็จะใช้พวกนี้เป็นตัวช่วยมันจะไม่ทำให้เสียงมันหายไปนะแต่มันจะทำให้ลดโอกาสการเกิดอาการปวดคอได้ โอเคไหมครับประมาณนี้นะครับฝากไปด้วยนะครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับใครที่เข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพวกเรานะถ้าอยากให้เรามาสอนแบบนี้บ่อยๆนะกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วกดแชร์เรียกเพื่อนๆเข้ามาชมด้วยกันนะครับแชร์ให้เพื่อนๆได้ความรู้ด้วยนะครับฝากไปด้วยกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยสอบถามพวกเราได้นะเรามี Facebook Fanpage ที่ยังไลฟ์นะครับสามารถ inbox สอบถามได้หรือว่า ไลน์ ของเราก็ได้ครับใครที่ใช้ ไลน์ ก็ ไลน์ ไอ ดี นะ แอท บัณฑิตคลินิกครับ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ซี แอล ไอ เอ็น ไอ ซี ครับส่วนใครที่อยากจะพบนักกายภาพอยากจะปรึกษานักกายภาพเนาะออฟฟิศซินโดรมเนี่ยกับนักกายภาพเป็นเรื่องปกติเลยเรามีบัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดนะครับตอนนี้มีสี่สาขานะที่กรุงเทพมหานครนะครับอยู่แถวรามคำแหงซอยยี่สิบเอ็ดเนาะกำลังจะเปิดอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่พระรามสามนะครับอยู่ที่ออฟฟิศเดี๋ยวแจ้งอีกทีนะ แล้วก็ที่นนทบุรีนะครับและอุบลราชธานีสองสาขาถ้าอยากเจอผมอยู่ที่วารินชำราบอุบลราชธานีนะครับโทรนัดหมายล่วงหน้านะครับก่อนจะมานะครับศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ดครับศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ดครับอยากให้เราสอนเรื่องอะไรกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับอย่าลืมกดแชร์บอกเพื่อนๆด้วยเดี๋ยวจะมาอ่านทุกคอมเมนต์นะขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ